พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาสภาพการดำรงชีวิตให้มีความสะดวกความสบาย แล้วก็สร้างความเจริญก้าวหน้าให้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะ โอกาสที่ใครจะพร้อมในด้านต่างๆ ที่จะเข้าไปฉกฉวยโอกาสที่เกิดขึ้น ตรงนี้ได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ ชอช่างเราเองก็ถือว่าเราโชคดีสามารถนำพาตัวองค์กร สร้างศักยภาพต่างๆ ค่อนข้างพร้อม สามารถที่จะเข้าไปทำโครงการหรือบริหารโครงการ หรือลงทุนในโครงการที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยเป็นประโยชน์กับประเทศที่เขาจะต้องมีความจำเป็นต้องสร้างต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพวกนั้นด้วย